อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับขอต้อนรับเข้าสู่นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้นะครับ ซึ่ง โจทย์ของวิชานี้ นะครับก็คือการเรียนรู้จักกับการพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษาและการจัดการเรียนรู้นะครับ ซึ่งโครงงานหรือชิ้นงานที่เกิดขึ้นจากวิชานี้เราจะมุ่งไปที่กระบวนการของการสร้างนวัตกรรมทางการจัดการเรียนรู้นะครับสำหรับในคาบแรกที่จะมาเรียน กันในวันนี้นะครับ ในคาบนี้ก็คือในหน่วยนี้ก็คือในเรื่องของ การรู้จักนิยามขอบเขต และก็กระบวนการเบื้องต้นที่จะ พัฒนาหรือต่อเสริมเสริมให้เกิดนวัตกรรมในการจัดการเรียนรู้นะครับ ซึ่ง ขออนุญาต นำเข้าสู่กระบวนการของการเรียนรู้เลยนะครับ ภาพที่หนึ่งก็คือในเรื่องของ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เนี่ยคืออะไรนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามีอยู่คำอยู่สองคำที่ขึ้นอยู่บนสไลด์นะครับ ก็คือคำว่านวัตกรรมทางการศึกษา และนวัตกรรมทางการจัดการเรียนรู้ ขออนุญาตเรียนเบื้องต้นก่อนว่า คำสองคำเนี่ยคือการจัดการศึกษาเนี่ยจะเป็นภาพที่กว้างที่มองในในทุกอนูของการพัฒนาคนพัฒนาประชาชนในประเทศนะครับ ส่วนของการเรียนรู้เนี่ยเราจะโฟกัสเข้ามาที่ในเรื่องของชั้นเรียนหรือห้องเรียนมากขึ้นนะครับ ดังนั้น สิ่งแรกที่จะเป็นโจทย์ ท้าทายความ การเรียนรู้ของพวกเราก่อนก็คือว่านวัตกรรมคืออะไร ซึ่งจะเป็นตัวที่ในคาบเนี่ยในในตลอดวิชาเนี่ยนะครับ เราจะสร้างกระบวนการของการพัฒนานวัตกรรม นวัตกรรมเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยถ้าถ้าเอา นิยามที่ค่อนข้างต้องเรียกว่าทันสมัย perfect ใหม่ๆหน่อยนะครับ ก็จะบอกว่านวัตกรรมหรือ innovation นะครับก็จะประกอบด้วย สาม ไอ นะครับ แต่ว่า สาม ไอ นี่อาจจะมี I ที่ไม่เหมือนคนที่ให้นิยามเรื่องของ I เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ I ตัวที่หนึ่งคือ ideation กับ new idea คือคำว่า idea นวัตกรรมเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องมาจาก มันเป็นกระบวนการนะมันเป็นเป็นขั้นตอนของการทำงานที่เป็นกระบวนการนั้นขั้นแรกที่จุดเริ่มของนวัตกรรมก็คือการเริ่มมาจากในส่วนที่เป็น สิ่งใหม่หรือไอเดียใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นจากกระบวนการของการ ของการทำให้ใหม่จากที่ไม่มีเลยนะคำว่าใหม่เนี่ย ไอเดียแนวคิดใหม่ๆไอเดียคืออะไรที่แปลกไปกว่าเดิมนะครับที่ที่ที่ทำว่าแปลกไปกว่าเดิมนี่ก็เลยมีมีนิยามได้หลายอย่างนะครับก็คือหนึ่งทำใหม่ขึ้นมาเลยแบบที่ไม่มีไม่มีอะไรใหม่มาก่อนนะครับแล้วก็เราทำของที่ไม่มีให้มีขึ้นมาของที่ไม่เคยมีเคยไม่มีการใช้มาก่อนให้เกิดกระบวนการสร้างและพัฒนาจนกระทั่งมันมีขึ้นมาได้อันนี้อันที่หนึ่งนะครับอย่างที่สองคือไปดัดแปลงของเก่านะครับดัดแปลงของเก่าของมีอยู่แล้วแล้วเราก็เริ่มดัดแปลงปรับปรุงใหม่จนกระทั่งได้เป็นของใหม่ขึ้นมาหรือมีอะไรที่เป็นศักยภาพใหม่ขึ้นมาอันนี้อันจากที่สองอย่างที่สามคือของเดิมแหละแต่ไปปรับกระบวนการของการใช้งานทำให้การใช้งานมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นดังนั้น I ตัวแรกก็คือไอเดียหรือ ideation หรือ new idea ที่ทำให้มันเป็นตัวใหม่นะครับ อันที่หนึ่งอันที่สองคือ incubation นะครับ ก็คือว่าไปไปไปอะไรนะทดลองไปเริ่มทำนะครับ หรืออีกตัวหนึ่งเรียกว่า innovative step นะครับ คือว่ามันเป็นกระบวนการของเอ๊ะลองปรับลองทดลองลองหาวิธีการใหม่ๆ จากที่เรามีไอเดียไอเดียนะจากไอเดียจากแนวคิดใหม่ ๆ แล้วเนี่ย ก็นำมาสู่กระบวนการที่เอ๊ะปรับยังไงลองยังไงในขั้นของการทดลองที่เรียกว่า I ตัวที่สองนะครับ incubation นะครับ incubation นะครับ incubation แล้วก็มาสู่ตัวที่สามนะครับคือ implementation ก็คือลองไปทำดู ลองไปใช้งาน ใช้งานแล้วเกิดผลประโยชน์ไหมนะครับดังนั้น point สำคัญก็คือ เป็นกระบวนการที่เราทำเพื่อที่จะเอาไอเดียเนี่ยมาสู่การออกแบบมาลองทำพอทำเสร็จปรับปรุงไปปรับตัวไหนปรับตัวนี้ตัวนั้นนะครับแสดงว่าจากตัวไอเดียเนี่ยมาสู่การที่ทำหรือทดลองออกแบบของเก่าของใหม่ให้มันใหม่ขึ้นไปของเก่าให้มันใหม่ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับนี่คือกระบวนการกระบวนการที่หนึ่งกระบวนการของ I ทั้งสามตัวพอเอาไปทดลองใช้แล้วเนี่ยพอทดลองใช้แล้วก็จะเกิดตัวที่เป็นเป็นเรื่องการได้ผลละดูว่าผลมันได้ไหมถ้าผลไม่ได้ก็จะยังไม่เป็น innovation มันก็จะหายไปสู่กระบวนการการ อาร์ แอนด์ ดี คือการหาการพัฒนาพัฒนาใหม่ทดลองใหม่บ่มเพาะใหม่ลองใหม่จนเรื่อยๆจนกระทั่งมันเกิดผลจริงๆแล้วก็สร้างความแพร่หลายได้ใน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 การนำไปใช้งานจริงนั้นตัวนี้คือ concept ของ innovation นะครับ innovation นั้นพอคำว่า innovation หมายถึงของที่ใหม่ซึ่งเป็นกระบวนการที่ทำให้ใหม่ขึ้นมาแล้วเอาไปสู่การใช้ผลที่นำไปใช้ได้เกิด impact ได้เกิดประโยชน์ได้จริงจากคนที่เอาไปใช้นั้นจากตัวนี้ครับก็จะนำไปสู่ กระบวนการ ที่เราจะมาเรียนรู้ต่อว่าอ๋อโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับตัวที่ตัวที่จะเป็นตัว ตัวหลักเนี่ยมันก็จะมีคำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยครับจะมีคำอยู่สองคำอยากให้เห็นภาพนิดนึงนะครับว่า ภาพ จากยกตัวอย่างง่ายๆนะครับจากตัวเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ยครับเครื่องพิมพ์ดีดเนี่ย มีวิธีการยังไงอันนี้รอบไม่ถึงสี่ ไม่ถึงห้าสิบปีนะครับสังเกตว่าจากพิมพ์ดีดปกติที่สมัยก่อนเขาใช้กันสมัยนี้เด็กสมัยนี้อาจจะไม่เห็นแล้วเนี่ยก็มาสู่พิมพ์ดีดไฟฟ้านะครับซึ่งสามารถลบได้เองโดยสามารถพิมพ์อะไรได้มี memory เล็กๆนะครับจนกระทั่งพัฒนาต่อมาในรอบต่อมาคือเป็นลักษณะของปรินเตอร์ที่เป็น dot matrix นะเป็นเข็มเจาะซึ่งปรับเปลี่ยนมาจากเดิมเนี่ยพิมพ์ทีละตัวถูกไหมฮะพิมพ์แล้วก็ประทับลงไปริบบิ้นอันนี้ก็ใช้ริบบิ้นอยู่นะครับในในใน ในปรินเตอร์แบบแบบไฟฟ้าแต่ว่าลบง่ายมี memory สามารถจดจำได้นิดหน่อยนะครับแล้วก็ความคมชัดสวยงามขึ้นอย่างเงี้ยครับ ใช้ไฟฟ้านะครับ แล้วก็มาสู่ dot printer นะครับ printer แบบเข็มที่เจาะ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 นะครับทำให้เกิดตัวอักษรขึ้นมา ก็จะใช้ใช้งานร่วมคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ทำหน้าที่ในการพิมพ์ดีดนะครับ แล้วก็มาสู่ระบบ inkjet พัฒนาไปเรื่อยๆ เลเซอร์พวกนี้ครับ ซึ่งสามารถที่จะใช้ปริ้นออกกระดาษได้ กระบวนการพวกนี้สังเกตว่าการเปลี่ยนแปลงพวกนี้ครับ มันจะมี loop ของการทำงาน ซึ่ง ตัวตัวที่มันเหมือนกับเป็นตัวที่คาบเกี่ยวกันระหว่างสองคำที่เราจะได้ยินอยู่บ่อยๆใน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 การพัฒนานวัตกรรม หรือการพัฒนา สิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆ ก็คือคำว่า ตัวนวัตกรรมกับตัวเทคโนโลยี ตัวนวัตกรรมกับตัวเทคโนโลยีมีตัวแยกอยู่สองประเด็นหลักๆนะครับ ก็คือว่า นวัตกรรมเนี่ยเป็น เป็นของใหม่ถูกไหมฮะแต่ตัวเทคโนโลยีนี่คือเป็นของที่คนใช้แล้วเขายอมรับว่ามันได้ประสิทธิภาพจริงนั้น พอเป็นแบบนี้ครับ มันก็จะมีตัวที่เป็นตัว ตัวคาบเกี่ยวกัน เวลาที่เราพูดถึงนวัตกรรม แสดงว่ามันไม่ได้คงที่นะครับนวัตกรรมเป็นอะไรที่ พอมันเก่าแล้วมันก็จะไม่ใช่นวัตกรรมละมันจะกลายเป็นเทคโนโลยี แล้วก็จะมีตัวใหม่เข้ามาแทน ดังนั้น loop ของการพัฒนานะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับ อะไรนะเป็นเป็น S curve เอ่อเป็น S curve นะเป็นเส้นอ่าเป็นเป็นตัวที่มันจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ จากตัวเริ่มต้นในการกระบวนการของการทดลองนะครับ แล้วก็พอทดลองได้สำเร็จเนี่ยในช่วงต้นเนี่ยก็จะได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ พอขึ้นมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีตัวใหม่เข้ามาแทนที่นะครับตัว innovation ตัวใหม่เข้ามาแทนที่ก็ตัวนี้ก็จะพุ่งขึ้นมาส่วนตัวเก่านี่ก็จะลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะเป็นปลายทางของการลงนั้น ก็จะมีในเรื่องของขั้นของการ อาร์ แอนด์ ดี นะของการวิจัยการพัฒนาการทดลองการออกแบบต่างๆ แล้วก็นำไปสู่การเผยแพร่ แล้วก็สร้างการยอมรับ พอยอมรับเนี่ยมันจะถึงจุดอิ่มตัว พอถึงจุดอิ่มตัวก็จะเริ่มถดถอย ในในขณะที่ที่เกิดการเริ่มอิ่มตัวนะครับ หรือการยอมรับเนี่ยก็จะมีตัวใหม่เข้ามาเกิดขึ้นเรื่อยๆ นี่คือภาพของ innovation นะครับ ทีนี้ innovation เนี่ยมีความสำคัญยังไงนะครับ innovation เป็น เป็น เป็นตัวสำคัญที่ทำให้เกิดแน่นอนว่ามันสร้างการความแตกต่างให้กับให้กับโลกใบนี้ทำเกิดให้เกิดของใหม่มาเรื่อยๆตลอดนะครับ แต่ว่าคำถามคือมันเกิดมาเพราะอะไรเกิดมาเพื่ออะไรนะครับ เกิดมาทำไม ก็จริงๆแล้ว innovation เป็นเป็นเครื่องมือหลักที่ทำให้เกิดการพัฒนา แต่ว่าคำถามคือในการจัดการเรียนรู้ที่เราเอาเอา innovation ไปใส่ในห้องเรียนไปใส่ในห้องเรียนจริงๆเนี่ยเราใส่ทำไม ใส่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้อที่หนึ่งคือ โลกของการจัดการศึกษาเนี่ยเป็นโลกที่ไม่ได้ไม่ได้ถูกสตาร์ฟไว้อยู่กับที่ แล้วก็ในโลกนี้มันทุกอย่างมันเป็นเรื่องที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ดังนั้นพอเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะเกิดความต้องการใหม่ขึ้นมา ห้องเรียนก็เหมือนกันครับ ห้องเรียนต้องการอะไรที่เป็นความใหม่ เป็นความต้องการใหม่ๆ วันนี้เนี่ยเราคุยเรื่องของ competency นะครับเราเราเราบอกว่าการสอนเด็กแค่ความรู้หรือการเรียนรู้เนี่ยมันวัดไม่ได้มันไม่พอนะครับเราต้องการการเรียนรู้ที่มี competency คือเด็กมีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญมีระดับความสามารถที่สูงขึ้นจากห้องเรียนปกติดังนั้นพอความต้องการมันมาใหม่เนี่ยแสดงว่าเราต้องการตัวกระบวนการของการออกการจัดการเรียนการสอนแบบใหม่ที่เรียกว่านวัตกรรมเนี่ยมาปรับเปลี่ยนกระบวนการสอนที่ให้ได้ประสิทธิภาพตามความต้องการที่เปลี่ยนไปอันที่สองคือถึงแม้ข้างนอกถึงแม้โดยบริบทอาจจะยังไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ยแต่ในห้องเรียนของทุกห้องเรียนย่อมมีข้อจำกัดและมีมีความแตกต่างกันมีมีอะไรนะมีความต้องการที่แตกต่างกันมีสภาพปัญหาที่ไม่เหมือนกันนั้นนวัตกรรมก็จะเข้าไปถูกออกแบบขึ้นมาโดยครูหรือผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อทำให้ห้องเรียนนั้นเป็นไปได้ตามเป้าหมายเราต้องการนักเรียนแบบนี้แต่ว่าในห้องเรียนเรายังทำไม่ได้อาจจะเพราะนักเรียนเราห้องใหญ่เกินไปมีนักเรียนเยอะเกินไปห้องเรียนเรามีนักเรียนน้อยเกินไปสอนแบบบรรยายก็ไม่สนุกสอนแบบนู้นก็ไม่สนุกทำยังไงมันก็จะเกิดตัววิธีการแก้ไขปัญหาใหม่ๆขึ้นมาก็คือมันก็จะเกิดเป็นตัวนวัตกรรมขึ้นมาแสดงว่าเนื่องจาก หนึ่งความต้องการใหม่ที่มันเกิดขึ้นกับสองคือข้อจำกัดที่อยู่ที่มีอยู่ในห้องหรือปัญหาที่มีอยู่แล้วกับสามคือเพื่อให้ประสิทธิภาพมันเพิ่มขึ้นก็คือว่าเราสอนเหมือนจะได้นะแต่ว่าทุกคนเหมือนกันเราก็ต้องการที่ให้ตอบสนองต่อผู้เรียนรายบุคคลนะครับ ให้แต่ละคนไปไม่ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำเหมือนกันแต่ว่าทุกคนมีความสุขในห้องเรียนพัฒนาเพิ่มขีดความสามารถหรือเพิ่มประสิทธิภาพประสิทธิผลในการจัดการเรียนจริงๆนั้นภาพ ถามว่านวัตกรรมจะจะเป็นเรื่องยากไหมถ้ามองในมุมนี้ครับก็จะบอกเราได้ว่านวัตกรรมเป็นเป็นเป็นความจำเป็นแล้วก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วมันจะต้องเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาอยู่ที่ว่าใครจะเป็นคนคนครูอะครูคนไหนจะเป็นคนที่ริเริ่มเพราะว่าห้องเรียนเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ฟิกไม่มีอะไรที่คงที่นะครับนักเรียนที่เปลี่ยนไป เนื้อหาที่เปลี่ยนไปความต้องการที่เปลี่ยนไปความต้องการของนักเรียนที่เปลี่ยนไปความต้องการของผู้ปกครองที่เปลี่ยนไปมันจะย้อนกลับมาที่ห้องเรียนครับที่ครูจะต้องปรับเปลี่ยนของกระบวนการของการจัดการเรียนการสอนให้เปลี่ยนไปทีนี้อย่างที่เรียนไปนำเสนอไปตอนต้นว่า ตัวนวัตกรรมเนี่ย มันไม่ได้หมายถึงว่ามันใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มันใหม่มันใหม่ได้ทั้งทั้งที่เป็นตัวตนของมันนวัตกรรมอาจจะเป็นกระบวนการเป็นสิ่งของเป็นของใหม่ที่เอาไปใช้สอนเป็นสื่อเป็นหรือแม้กระทั่งเป็นวิธีการอย่างที่บอกว่าเรามีของอยู่แล้วแต่เรามาปรับกระบวนการปรับวิธีการนั้น ในแนวคือทำยังไงก็ได้ให้ใหม่และตอบโจทย์ต่อความต้องการที่มันเปลี่ยนไปนะครับทีนี้ ที่จะเป็นโจทย์ความท้าทายหรือเป็นกระบวนการคืออย่างที่นำเสนอว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับกระบวนการของการเรียนรู้ของการพัฒนานวัตกรรมเนี่ยครับทำให้การเรียนมีประสิทธิภาพมากขึ้นเนี่ยต้อง ต้องเกิดขึ้นจากไอเดียก่อนนะครับจากไอเดียของครูจากไอเดียของคนที่เกี่ยวข้องในการจัดการเรียนการสอนในห้องดังนั้น ทำยังไงให้ ให้เรามีไอเดียเพื่อการสร้างนวัตกรรมอันนี้คือสิ่งที่จะเป็นงานให้กับพวกเรานะครับก็คือว่าข้อที่หนึ่งคือ จริงๆเราต้องรู้จักห้องก่อนว่าสภาพของห้องเนี่ยเป็นยังไงและสภาพของห้องนี้ตอบโจทย์ต่อความต้องการตอบโจทย์ต่อเป้าหมายของของการของห้องเรียนจริงๆของผู้ปกครองของเด็กที่อยู่ในห้องหรือเปล่าดังนั้นกระบวนการแรกที่ ครูจะต้องทำนะครับคือการดูหรือบอกให้เห็น นำเสนอให้เห็นภาพของห้องเรียนที่เกิดขึ้นจริง ว่าโรงเรียนห้องเรียนที่ฉันรับผิดชอบห้องเรียนที่เราอยู่ห้องเรียนที่ฉันไปสังเกตการสอนมาเนี่ยมันเกิดขึ้นมันเป็นยังไงนะครับมันเป็นยังไงพอเป็นยังไงเนี่ยทีนี้ถามว่าทำยังไงก็เครื่องมือเบสิกในการที่เราจะใช้คือเราสังเกตจากห้องเรียนเราเข้าไปดูห้องเราสังเกตจากนักเรียนเราสังเกตจากอะไรนะผู้ปกครองเราสังเกตจากบริบทต่างๆนะครับเพื่อที่จะ เพื่อที่จะให้เห็นว่าโอเคอันนี้อันนี้ห้องเรียนละนะครับอันนี้คือปัญหาอันนี้คือสิ่งที่มันเป็นอยู่ในห้องเรียนจริงๆถ้าอย่างนั้นอันนั้นก็ก็จะเกิดตัวนี้ขึ้นมานะครับอพอ step ต่อไปนะครับ step ต่อไปก็จะ พอเราได้เราได้เราได้ อะไรนะเราได้เราได้ตัวที่เป็น เป็น เป็นความต้องเป็นสภาพแล้วนะครับพอเป็นสภาพเสร็จเนี่ยเราก็จะ วิ่งเข้าไปสู่ตัวต่อไปต่อครับก็คือว่าด้วยกระบวนการนอกจากตัวของการสังเกตนะครับนิดหนึ่งก็คือว่าก็จะไปสู่ ตัวตัวต่อมานะครับตัวต่อมาคืออะไรฮะตัวต่อมาคือตัวที่เป็น ตัวที่อาจจะใช้เครื่องมือของการพูดคุยสัมภาษณ์ครูสัมภาษณ์นักเรียนสัมภาษณ์ผู้บริหารสัมภาษณ์ผู้ปกครองอันนี้คือเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งจนกระทั่งเราเห็นภาพแล้วอ๋อห้องเรียนเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้เราพูดภาพรวมได้หลังจากที่เราพูดภาพรวมได้นะครับเราก็จะมาสู่กระบวนการต่อมาคือกระบวนการของเอ่อ เอ่อของการวิเคราะห์หาจุดแข็งจุดอ่อนนะครับหาจุดแข็งจุดอ่อนหาจุดแข็งจุดอ่อนเพื่อที่จะมามามาดูว่าอ๋อถ้าเป็นจุดแข็งจุดอ่อนเนี่ย ไอห้องเรียนที่เป็นอยู่ที่เราเล่าสภาพได้เนี่ยนะครับเราก็บอกลงจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นเป็นความต้องการเป็น เป็นสิ่งใหม่ที่ต้องตอบสนองหรือถ้าถ้าเออโรงเรียนเนี่ยมีศักยภาพพอจะทำต่อได้ดังนั้นเครื่องมือพวกนี้ครับก็จะเข้ามามีส่วนคือเอ๊ะเราลองมาทำ mind map สินะครับวิเคราะห์ mind map ออกมาเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่เป็นอย่างนู้นอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนั้นเป็น mind map ทำ mind map ก็ได้นะครับทำ mind map ออกมาหรือทำเป็น SWOT analysis นะครับทำเป็น SWOT analysis วิเคราะห์ดูว่ามีจุดแข็งอะไรมีอะไรนะมีจุดอ่อนตรงไหนมีปัจจัยดูคือ SWOT analysis นี่คุณดูสอง สองดูสองปัจจัยหลักดูสองประเด็นหลักคือดูภายในห้องเรียนก่อนภายในห้องเรียนก่อนห้องเรียนมีจุดแข็งอย่างนี้ห้องเรียนมีจุดอ่อนอย่างนี้ข้างนอกมีโอกาสอะไรอ่าข้างในอ่าข้างนอกมีปัญหามีอะไรที่จะมารุมเร้าข้างในก็จะเกิดเป็น SWOT analysis หรืออ่ อันนี้ลืมใส่ไปอีกอันหนึ่งคือ Design Thinking นะครับคือการใช้ Empathy Map นะครับทำ Empathy Map อย่างในรูปนะครับขออนุญาตให้ดูรูปนิดนึงนะครับรูปบนเนี่ยนะครับรูปของ ตัวที่เป็น Empathy Map คือเอามาวิเคราะห์ซิว่า เอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยนักเรียน อยากได้ห้องเรียนแบบนี้ไหมอยาก รู้สึก อย่างที่อยากเป็นไหม ห้องเรียนเขาเป็นยังไงเด็กรู้สึกยังไงมาวิเคราะห์ Empathy Map นะครับว่าอ๋อเด็กเขารู้สึกอย่างนี้เราเห็นอะไรเด็กมองอะไรเด็กเราเด็กคุยว่าอะไรในห้องเรียนที่เราไปดูเนี่ยครับเด็กคุยว่าอะไรแล้วเด็กรู้สึกยังไงเด็กคิดยังไงเด็กพูดว่าอะไรต่อห้องเรียนสะท้อนภาพออกมาอย่างเก็บออกมาแล้วก็มาวิเคราะห์ที่เป็นจุดแข็งจุดอ่อนของห้องเรียนนะครับเราก็จะได้ตัวที่เป็นไอเดียทำให้เราเกิดไอเดียขึ้นมาหรือให้ให้ละเอียดกว่านั้นหน่อยนะครับให้ละเอียดกว่านั้นหน่อยก็ลองทำเป็น Canvas นะครับเป็น Business Model Canvas ก็ได้วิเคราะห์ต้นทางปลายทางดูว่าโอเคแล้วถ้าอย่างเงี้ยนี่คือกระบวนการนั้นกระบวนการของการสร้างไอเดียใหม่เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการศึกษาสภาพเกิดขึ้นจากการดูรู้จักในสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริง แล้วก็มองจากปัจจัยภายนอกว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไร มันมันต้องใช้สองตัวนะครับใช้ภายภายในเนี่ยคือดูดูของจริงดูจนรู้จักของจริงว่าห้องเรียนมันต้องการอันนี้คนในคนนักเรียนต้องการอันนี้ดูภายนอกเอ้ยภายนอกโรงเรียนอื่นเข้าไปอย่างนั้นโลกต้องการคนอย่างนี้แรงงานต่อไปเข้าไปอย่างนี้คนที่จะเรียนต่อในระดับสูงๆไปเขาก็กำหนดเงื่อนไขแบบนี้เราจะทำยังไงให้ได้นั้นก็จะกลายเป็นประโยชน์นั้นก็ลองทำ empathy map หรือกระบวนการการวิเคราะห์ business model canvas ดูว่าอ้อมออกมาเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับเสร็จแล้วพอเราได้ข้อมูลพวกนี้ครับเราก็มานั่งดูว่าอ่าถ้าอย่างนั้นไอเดียฉันคือฉันจะทำยังไงฉันจะไปเปลี่ยนตรงไหนฉันจะไปเอาอะไรมาเพิ่มในห้องเรียนที่ฉันรับผิดชอบอยู่ที่ฉันสอนอยู่เพื่อที่จะให้มีคุณภาพมากขึ้นอันนี้เป็นภาพที่เป็นกระบวนการของการทำให้เกิดไอเดียเพื่อการพัฒนาซึ่งเดี๋ยวเราจะไป step ต่อไปสำหรับงานของหน่วยนี้นะครับคือให้นักศึกษาลอง วิเคราะห์สภาพห้องเรียนนะครับวิเคราะห์ออกมาดังนั้น อันที่หนึ่งคือลองวิเคราะห์สภาพว่าโอเคห้องเรียนเป็นอย่างนี้อย่างนี้เสร็จแล้วก็ลองมาทำอาจจะทำ Canvas ก็ได้หรือจะทำเป็น Empathy Map ก็ได้หรือจะทำเป็น Mind Map ก็ได้สามตัวเลือกนะครับเลือกดูว่าจะทำตัวไหนทำออกมาเป็นเป็นเป็นแบบว่าโอเคห้องเรียนมันมีจุดแบบนี้แบบนี้แบบนี้มีประเด็นแบบนี้แบบนี้นะครับก็ ดังนั้นงานในหน่วยนี้จะประกอบไปด้วย สองชิ้นนะครับสองชิ้นก็คือหนึ่ง การศึกษาสภาพที่ลองเรียบเรียงเขียนเล่าเรื่องห้องเรียนที่เกิดขึ้นจริงดูว่าห้องเรียนเป็นยังไงมีอะไรที่เราเอามาใช้ในการเล่าเรื่องบ้างห้องเรียนประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับเล่าเรื่องแล้วก็นำมาสู่กระบวนการการทำเปรียบเทียบนะครับหาวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนแล้วก็ลองสองชิ้นหลักนะครับแล้วก็เราจะไปสู่กระบวนการขั้นต่อไปในหน่วยการเรียนรู้ต่อไปครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์